คือองค์ภูมิพล ลูกเทิดตนกระหม่อมเหนือใคร ขอถวายสมญายิ่งใหญ่ พ่อไทย และพ่อแห่งชาติแห่งชน
สนับสนุนโดย พี พี ซุปเปอร์วิล
รางวัลเนี่ยเป็นรางวัลรถยนต์มิตซูบิชิมิราจใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากแคมเปญที่ว่าเราแจกก็คือเราจับฉลากมาทั้งหมด ห้า ครั้งในการแจก
ครับ
โน้ตสาม
ครับ
สิบ เครื่องแล้วก็ voucher ห้าพัน บาทและ สามพัน บาท
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเราได้จับผู้โชคดีนะครับเราก็ได้เชิญผู้โชคดี
ครับ
ในการรับจากแคมเปญของ พี พี Super Wheel เนี่ยมารางวัลถึงในงานโดยรับเกียรติจากทางคุณมหาชัยนะครับ
อ่ะงั้นมาดูโฉมหน้าผู้โชคดีนะฮะ ได้รางวัลรถยนต์มิตซูบิชิมิราจนะครับ กลับบ้านไปเลยนะ สวัสดีครับ เฮ้ย เป็นพิธีกรร่วมสวัสดีก่อนดิ
แป๊บนึง
แป๊บนึงคือมืออีกมือหนึ่งติด GoPro นะสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ อีกมือถือ GoPro อยู่ไง
วันนี้รับหลาย job นะฮะ YesIAm วันนี้ครับพาคุณมาเดินงานประจำปีครับเป็นงานเทศกาลงานวัดประจำปีนะฮะ
งานวัดเหรอ
ฮะ
งานวัดประจำปี
งานวัดประจำปีสำหรับเรา
อ๋อ
ปีหนึ่งเราก็มาเนี่ยนะมอเตอร์เอ็กซ์โปสวัสดีน้องๆก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในบูธอะไรนะ
ผมพนมมือไม่ได้นะ พนมมือไม่ได้ มือหนึ่งถือ GoPro
เออทำงานไปทำงานไปตอนนี้เราอยู่ในบูธของ
โอเค
พี พี Super Wheel นะครับกับสาวๆของ
ลูวิวครับ
พี พี Super Wheel นะครับอาจจะสร้างความลำบากให้น้องเล็กน้อยนะครับชุดปีนี้ของ พี พี Super Wheel ดูเรียบร้อย
เรียบร้อยบางวัน
บางวันวันนี้เรียบร้อยใช่ไหม อืม ก่อนที่เราจะไปถามคำถามสุดจี๊ดของเรานะครับ เราไปพบกับสกู๊ปจากเมย์ก่อนนะครับพักนี้เมย์จะเขาเรียก
วันนี้จะมา fit and firm
เพื่อน firm ออกกำลังกายมั้งเนี่ย
เฮ้ยนี่ตัวเล็กลงแล้ว
ตัวเล็กนี่เล็กแล้วนะ
เล็กลงแล้ว
โอ้ โอ้เออเอาอ่ะไปดูครับสกู๊ป
ครับ
Fit and Firm by เมย์ฮะ
Oh, baby, I wanna be close to you. Yeah, baby. Come on, baby, show me your love.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์นะคะ ในช่วง Fit and Firm by May ค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆของคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าคนที่ไม่ชอบออกก็หันมาออกกำลังกายกันนะคะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของเรานี่ขนาดเมย์ออกกำลังกายบ่อยๆนะ ยังเนี่ยไม่สบายเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ มันปลายฝนแล้วมันจะเริ่มต้นหนาวแล้ว ก็ไม่รู้จะหนาวได้สักขนาดไหนนะ แต่ว่าก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกกำลังกายก็ช่วยได้บ้าง แล้วก็อาหารการกินการดูแลสุขภาพนะคะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ วันนี้ก็ไปดูกันว่าท่าออกกำลังกายของเมย์จะใช้วันนี้นะคะ จะใช้เป็นดัมเบลอันเดียวสองท่าเลย เราไปดูกันว่ายากง่ายขนาดไหนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ มีดัมเบลนะคะ เอาเบาๆก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหนักเท่าไหร่ค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้ เราก็ยืนขาห่างประมาณช่วงไหล่เรานะคะ อย่าห่างมาก เดี๋ยวมันจะทรงตัวลำบาก ยกขึ้นปุ๊บ เตะขาขึ้นนะคะ เสร็จเอาขาลง แล้วก็ย่อลง แล้วก็ขึ้นนะคะ แล้วเตะขาขึ้น ย่อลง แล้วขึ้น แล้วก็เตะขาขึ้นค่ะ ขา ยืนห่างประมาณช่วงไหล่ของตัวเองนะคะ อย่าให้กว้างมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทรงตัวลำบาก ลงมา เราก็ทำทั้งซ้ายและขวานะคะ อ่า เรามาดูข้างซ้าย เหมือนเดิมค่ะ เตะขึ้น ย่อลง อ่า เรามาดูท่าที่สองนะคะ เมื่อกี้ท่าแรกผ่านไปแล้ว ก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ถือไว้ตรงช่วงหน้าอกนะคะ ก็ถือไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ขาไม่ต้องยืนห่างมากนะคะ ทีนี้แค่ลงมานิดนึง เสร็จแล้วเราก็เตะไปข้างหลัง แบบนี้ อย่าหันข้างให้เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เริ่มทางด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะ จะได้เห็น เตะด้านหลังปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาลงมานะคะ เสร็จแล้วก็ย่อขึ้น เอาลง เตะปุ๊บ ย่อ คือย่อขาเข้าหาตัวนั่นเองนะง่ายๆ ก็เริ่มใหม่นะคะ เตะปุ๊บ ย่อเข้าหาตัว เตะออกไปข้างหลัง ย่อเข้าหาตัว อันนี้ด้านซ้ายนะคะ เราก็ทำทั้งซ้ายและขวา เดี๋ยวหันด้านขวาให้ดู ด้านขวาก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เตะไปด้านหลัง ย่อขึ้น นั่นแหละค่ะ สองท่า ง่ายมั้งเนาะ เออก็ลองทำดูนะคะ ก็อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะคะ ตามที่เมย์เคยบอกเลย sport club ทั่วไปตามห้างนะคะ เซ็นทรัลเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ย มีขายแน่นอน หรือว่าไดโซก็จะเป็นแบบเติมน้ำเข้าไป ถ้าถ้าเอาสะดวกก็เอาแบบเติมน้ำค่ะ ง่ายดี แล้วก็สามารถเก็บได้ไม่รกห้องนะคะ อุปกรณ์หาง่ายๆค่ะ อย่าไปทำอะไรให้มันยากสำหรับการออกกำลังกายนะคะ ก็ดูแลสุขภาพเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยมาก อืมสำหรับคนที่เป็น หอบหืดเป็นภูมิแพ้อย่างเมย์นะคะ แพ้อากาศแพ้ฝุ่นก็จะไม่สบายบ่อย นี่ขนาดออกกำลังกายนะ ยังป่วยได้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันมีทั้งฝุ่น แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตก คิดจะตกเวลาไหนก็ตก เออเอาสิ ก็ทานน้ำเปล่าเยอะๆค่ะ แล้วก็ลดพวกน้ำอัดลมนะ แล้วก็ของมันของทอดนะคะ ทานให้มันน้อยๆ อยากทานได้ค่ะ แต่ว่าคุณต้องเอาออกให้เยอะนะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเข้าไปสะสมในร่างกายเป็นไขมัน นะ แล้วก็คอเลสเตอรอลก็ตามมา แล้วก็เซลลูไลท์นะคะ สำหรับผู้หญิงนะซีเรียสมากๆ เพราะว่ามันก็จะอยู่ตามขา ตามแขน ตามก้นนะคะ เออ ก็อาทิตย์หน้ากลับมาดูกันว่าเมย์จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากนะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายค่ะ
อันนี้นี่ต้องเอาผมอยู่ข้างหน้านะ เพราะว่าผมจะหน้าเล็กกว่าไอ้ต้น ถ้าไอ้ต้นมาอยู่ข้างหน้านี่หน้ามันจะใหญ่กว่าผมไงอ่ะ
ครับผม
ช่วงหน้าเราไปสัมภาษณ์สาวๆกันตามคำเรียกร้องไปดูสาวๆกันโดยทั่วไปนะ เรามีคำถามครับ เดี๋ยวเราจะถามทั้งฮอคำถามเดียวเหมือนกันครับ หน้านี้หน้าหนาวถ้าให้เลือกกอดอยากกอดอะไร
ยาด้วย
อ่ะอยากกอดอะไรจ๊ะ
อยากกอดผู้ชายสิคะ
เฮ้ยอย่าเน้นดิ
อยากกอด
เอาเหรออุ้ยตายแล้วแสดงความเป็นตัวตนเกิน
เน้นขนาดนั้นเลย เฮ้ย เน้นเน้นเน้น
เน้น
ไปอ่ะ
ซะแบบว่า
เน้นจนแบบว่า
เน้นซะแบบว่าผู้ชายอ่ะ
ให้มันรู้กันไป นะอยากกอดผู้ชายมีผู้ชายให้กอดนะจ๊ะ
ตอนนี้เหรอคะ
จ้ะ
ใครก็ได้ค่ะตอนนี้ว่าง
โอ้เป็นพริตตี้จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะไปบ่นกันในไทม์ไลน์อกหักรักคุดดราม่าอันต่อไปนะฮะอ่ะ
ดราม่า
กอดใครดีครับ
อยากกอดแม่ค่ะ สวยสวยสวย
ดูสวยขึ้นมาทันทีนะนี่เป็นเด็กกตัญญูนะครับลูกปลากอดใครครับ
กอดแมว
กอด แมว
แมว
เธอแมวใหม่เธอแมวใหม่
ที่บ้าน อ๋อเออแมวใหม่
เธอแมวใหม่อยู่
อ๋อโอเคโอเค ผ่านไปสักปีหนึ่งจะเริ่มเอาตีนเขี่ยไปไกลๆกู
ผมจะเริ่มบ่นแมว
อย่าอย่ามาย่ำหน้ากูไปไกลๆอ่ะกอดใครครับ
กอดหมาของใครบางคน
กอดหมาของใครบางคน
กอดมาของใครบางคนอันนี้คือเป็นในในจะบอกบอกผ่านไปถึงใครหรือเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อบอกว่าเอาหมามาให้กูกอดบ้าง
อ่า
อย่าเอาไปเลี้ยงคนเดียว
จริงๆจะพูด
ไม่อยากเจอเจ้าของอยากเจอหมา
จริงๆจะพูดถึง
อะไรนะ
ไม่อยากเจอเจ้าของอยากเจอ
ใช่เปล่าโหมันมีมีเนี่ยมีนัยยะไง
นั่นไง เป็นเป็นผู้หญิง
จริงๆอยากเจอเจ้าของ
เป็นผู้หญิงน่ารักมากไม่อยากเจอเจ้าของอยากเจอหมา เอาหมามาเจ้าของมึงออกไป
ไม่เชื่อหรอก อยากเจอเจ้าของเอาหมามาอ้าง
เออ อ่ะสันหนังครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมื่อยเดี๋ยวน้องเมื่อยน้องพยายามยืน
ค่ะอยากกอดลูกสาวค่ะ
อยากกอดลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวชื่ออลิสเป็นแมวเหมียว
อืม
ผู้หญิงสวยๆมักจะเลี้ยงแมวนะฮะ
คุณก็เลี้ยง
เลี้ยงเราก็เลี้ยงเราก็เลี้ยงวิ่งกัน
อวยอวยหาตัวเอง
เข้าพวก
วิ่งกันลกวิ่งกันลกมากเลยอ่ะกอดอะไรครับ
นะ อยากกอดตัวเองละกัน เพราะว่าเขากอดมากันหมดแล้วอ่ะ
กอด กอดกอดตัวเองนี่แบบ
ดูนี่นี่มานี่เห็นไหมพอคนอื่นมาดูดีพอนี่ดราม่าดึงดราม่าดึงดึงลงดราม่าเลย
ตามตามในไทม์ไลน์ ไอ จี เฟซบุ๊ก น้องๆได้นะครับก็จะดึงลงดราม่าตลอดนะฮะ
ครับ
ช่วงไหนใกล้ๆสิ้นเดือนน้องจะดราม่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เงินหมด
เงินหมดใช่ไหมตังค์ไม่พอใช้นะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนน้องๆนะครับ มีเลขบัญชีขึ้นทางด้านล่างนะฮะโอนเข้ามาได้นะครับ
เอางั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแหมคราวที่แล้วเราก็ตั้งกองทุนทำนมให้ให้น้องไปแล้วนะครับ มีน้องทำไปแล้ว ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปบูธอื่นต่อนะครับอ่ะขอบคุณน้องๆก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ วันนี้ผมบอกแล้วเดี๋ยวจับรางวัลให้นะครับ เป็นเอ่อหนังสือ Playboy นะครับ เล่มหน้าปกเป็นพี่แคทริยาอังกฤษนะฮะแล้วก็เล่มในเป็นบันนี่หนูเมย์พร้อมลายเซ็นนะครับสองรางวัลนะครับสองรางวัลนะฮะอยู่ในนี้แล้วนะ เดี๋ยวจับมาให้นะครับ ดูเอาว่าใครได้บ้างนะครับ อ่าท่านแรกนะครับ คุณโจสโนวาจอร์ดแองเจิลนะฮะ เดี๋ยวผมขอชื่อ เออขอชื่อที่อยู่นะครับใน inbox หน่อย เดี๋ยวผมจะส่งมาให้นะครับ นี่ท่านแรกนะครับ อีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งเป็น คุณวิษณุนะครับ จันสุพรมหรือจันสุพามนะฮะ ไม่แน่ใจ ภาษาอังกฤษเขาสะกดมาอย่างเงี้ย นะ คุณวิษณุจันสุพรมนะครับ เดี๋ยวยังไงขอชื่อที่อยู่นะครับใน inbox ใน Facebook ผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปให้สองเล่มนะครับ ขอบคุณมากที่ร่วมสนุกกันนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรสนุกสนานงาน เดี๋ยวผมมาร่วมเล่นเกมกันใน Facebook อีกทีนึงนะฮะ แล้วก็ประกาศผลในรายการแบบนี้ ขอบคุณมากที่ร่วมกิจกรรมกันครับ
Tonight, you and me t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 onight.